วันนี้มีลูกค้ามาให้เปลี่ยนแคมเป็นแคมเนี่ยผมปี 2021 แล้วก็พวกเวฟ125 LD 2023นะผม อันนี้เป็นแคม 50 มิล ยกประมาณ 5.5 แคม H2 นะผมเฮงสุพรรณนะผมวัยรุ่นป้ายเหลืองนะผมเนี่ย วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแคมนะผม ก็เดี๋ยวเปิดตัวก่อนก็อยู่ผม TEENZING นะผมคนหล่อคนเดิมนะผม ก็วันนี้มีลูกค้ามาให้เปลี่ยนแคมเป็นแคม ปี 2021 แล้วก็พวกเวฟ125 LD 2023นะผม อันนี้เป็นแคม 50 มิล ยกประมาณ 5.5 ลองวัดดูแล้วเมื่อกี้ยก
อ๋อ
5.5 อันนี้ครับผม แคม H2 นะผมเฮงสุพรรณนะผมวัยรุ่น ป้ายเหลืองนะผมนี่ถอดฝาครอบวาล์วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะ ยิงเฟืองแคมออก ไม่รู้ว่าจะชนหรือจะอะไรหรือไม่นะผมเดี๋ยวลองใส่ดูก่อน <laughs> น่าจะไม่นั่งซีนเนาะเพราะว่ามัน
น่าจะไม่ละแล้วแคมเดิมอ่ะ
เราก็ทำมาแบบ ให้ใส่ได้เลยเนาะไม่ต้องไปเซตอะไรมากมายนะ
ใช่ตรงรุ่นพวกเนี้ย เอาผ้าเอาผ้าท่าน
วันนี้ ลูกค้าก็เพิ่งขี่มาแต่โรงเรียนนะผม ร้อน ร้อนจัดเลย เอาคลิปก่อน วัยรุ่น S6 วัยรุ่นสลัก 12
ร้อนนิดหน่อย
ร้อนนิดหน่อยครับผม บอกก่อนครับผม อันนี้ก็เคยประกอบไปแล้วนะผม ก็ทำประกอบ 50 มิลตัวนั้นใส่แคม ตอนนี้เป็นแคมลูกเดิมอยู่ ก็เลยว่าจะเปลี่ยนใส่แคมที่มันตรงสเปค ก็เป็นคันนี้นะครับผมที่หันหลังประกอบนะผมคันนี้
นี่
สุดยอดนะผม หันหลังประกอบซะด้วย ไอ้ ถอดออกมา เอาน็อตตั้งมาหรือเปล่า ไม่ออก หารถออกมาแล้ว
ช่วงนี้จะอัพคลิปก็ไม่ค่อยได้อัพนะฝนจะตกเลย
ใช่ครับ
ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปไว้เลย ว่าจะถ่ายหลายวันแล้ว
นี่ก็จะถ่ายครับ ยังไม่ได้ถ่ายอยู่ฝนก็ครึมครึมโตอยู่โตอยู่ ทำเหมือนแบบ
นี่
จะสร้างวาล์วใหม่ทุกคน เดี๋ยวเราดูใส่แคมไปเสียงจะใหญ่แค่ไหน แต่น่าจะเสียงโหดขึ้นนะเพราะว่าแคมมันยกเยอะขึ้นนะอันนี้แคมยกเท่าไหร่ 4.5 มั้ง แคมเดิม
อันนี้แคมเดิมเหรอหรือว่าแคมแต่ง
เอ้ยแคมสเต็ปแคมท่อลูกเดิม
อ๋อ อือแน่นแน่น
ไปคันวะ เนี่ยนะ
มันร้อนเฉยๆ
ว่าจะคลองคัน
จะคอยว่ากันทีได้เราแรก
<laughs> จะคลองไม่เห็นจะคลองคัน ผมยาวๆไปครับ
สิออกบ่ออกว่าจะนี่
น่าจะขาดไป ขาดปะ
ไม่ทวงก็ไม่ออกนะนี่
<laughs> อันนี้เป็นแคม SMK
นี่
บางเซ
เสหมอกกรุงเทพ
มองกรุงเทพ สาวๆมองกรุงเทพ โอเคเดี๋ยวไปถอดลูกปืนแคมก่อนครับทุกคน โอเคครับผมก็ตอนนี้ใส่ลูกปืนแคมไปที่เรียบร้อยผมเนี่ยแคม H2 H H อะไรนะ
หืม
ใช่ปะ
ไหนอะ
HP3 ครับผม HP3 แคมเบอร์3
โอเค
นะครับผมเบอร์098
สุดก็แบบ
แคมเบอร์098เดี๋ยวกันนะ
ได้แล้ว มับขอโหลดได้นี่
ต้องหาจังหวะก่อน โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาต่อกันนะผมก็ใส่แคมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ ผ่านมา <laughs> 2 วันนะผมก็คือพายุเข้าทั้ง2 วันเลยวันที่ใส่แคมก็ ครึมๆเหมือนจะตก วันต่อมาก็พายุเข้านะผมตกทั้งวันเลยไม่ได้ถ่ายคลิปต่อนะทุกคนโอเควันนี้บรรยากาศดีเหมือนพายุจะหายไปแล้วก็ใส่แคมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยผมแคมเฮงสุพรรณเบอร์ 3มั้ง ใช่ไหม H3 หรือเปล่า โอเคนะสตาร์ทให้ฟังเสียงกันทุกคน ประมาณนี้เลยรอบ 1,600 1,700ครับผม test ให้ดู เดี๋ยวช่าง test ให้ดู ไม่ออกลอยโชว์เลย เอาน้ำมันก่อนนะ เดี๋ยวมาลองอีกทุกคนหนึ่งรอบ แรงแรงแรงทุกคนแรงแรง ไม่ โอเคครับทุกคนก็ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้า เดี๋ยววันไหนถ้าน้องมันว่างก็จะ เดี๋ยวพาไปจับ GPS GoPro ดู แล้วก็ไปวัด AF น้ำมันรอบท้ายดู เดี๋ยวน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าแล้วกัน โอเค เดี๋ยวทักหาน้องมัน โอเคครับผม ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง TEENZING ด้วยนะผมก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ฝากไว้ด้วยผมกับ 50 มิลแคมเฮงสุพรรณนะผม ของครบตอนนี้คือ 50 มิลเต็มระบบนะผม เดือน 28ต้องฉีดโอเคเอ้ย27นี่โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย